วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันที่ผ่านมาที่ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ผมจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับในช่วงสิบวันแรกเนี่ย มันเป็นเหมือน การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่ง มันก็เลยออกมาในรูปแบบทำให้มันแค่ได้ทำนะครับทำให้มันผ่านๆไป ก็คือ อัดคลิปนะครับแล้วก็ลงเลยเหมือนที่น้องที่รู้จักผมแนะนำนะครับว่าพี่ก็อัดๆไปเถอะนะพี่ก็ลงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากขอแค่ได้ทำนะครับผมก็ทำอย่างนั้นเลยนะครับสิบวันแรกไม่ได้สนใจเรื่องคุณภาพของเสียงไม่ได้คิดเรื่องคอนเทนต์นะครับอัดก็เทคเดียวนะครับพูดมันก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็พูดยาวเดี๋ยวก็ลืมนะครับ ก็สิบวันแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนเป็นการ พยายามทำในสิ่งใหม่ให้มันให้มันได้ก่อนครับทำให้มันได้ก่อนอย่างน้อยขอให้ได้ลงก่อนอะไรประมาณนี้นะครับสิบวันต่อมาเนี่ย เริ่ม มันเริ่มรู้สึกนะครับว่า เอ๊ะ มีคนมาฟังเรากดถูกใจนะครับกดดูเรา แล้วมีคนกดบันทึกไว้อะไรครับเราน่าจะทำให้มันดีขึ้นไหมนะครับมันเริ่มมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ พอมันมีความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย ผมก็เริ่มไปหาไมค์นะครับมาใส่เพราะผมพูดในห้องยิมสอนเทควันโดของผมเนี่ย มันค่อนข้างจะเสียงก้องนะครับซึ่งมันฟังยากนะครับเวลาผมอัดคลิป แล้วก็ปกติเนี่ยที่ผมไปเดินตอนตีสี่ทุกวันเนี่ยปกติผมก็จะไปคิดตัดสินใจเรื่องต่างๆนะครับที่ที่ตอนเวลาที่ผมเดินนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยพอเราทำคลิปเนี่ยเราอยากให้มันมีคุณภาพดีขึ้นอยากทำให้ดีขึ้นในระหว่างที่ไปเดินเนี่ยผมก็เริ่มไปคิดคอนเทนต์เนื้อหาแทนนะครับว่าจะมาพูดอะไรและจะพูดอะไรบ้างครับเพราะว่าบางคอนเทนต์เนี่ยบางเนื้อหาเกี่ยวกับการออกกำลังกายดูแลสุขภาพของผมเนี่ย บางคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์สำหรับมือใหม่เงี้ยซึ่งผมก็ผ่านมานานมากแล้วนะครับผมก็ต้องกลับไปนึกทำความทบทวนถึงประสบการณ์เราที่เราณตอนนั้นเรารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็แม้กระทั่ง นึกถึงตอนที่เรา train train ลูกค้าลูกค้าที่เขาไม่เคยออกกำลังกายมาครับเราทำยังไงอะไรพวกนี้ครับมันก็ได้เตรียมตัว ซึ่งมันก็เป็นพัฒนาการนะครับในการที่เราที่ผมมาทำคลิป พอเรารู้สึกอยากทำมากขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนเอ่อเนื้อหานะครับ แล้วก็พลังนะครับในการพูด ในการที่มันอยากจะทำอยากจะสื่อเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับก็เริ่มมีคนมาถูกใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ติดตามมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับแต่ก็เยอะขึ้นนะครับแล้วกดบันทึกมันก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้เราอยากทำต่อไป แต่ในช่วงนี้เนี่ยในช่วง สิบวันที่สองเนี่ยหรือว่ายี่สิบวันเนี่ย มันเริ่มมีความคาดหวังเข้ามานะครับคาดหวังว่าเอ้ยวันนี้คนถูกใจน้อยวันนี้คนถูกใจมากวันนี้คนดูน้อยวันนี้คนดูมากนะครับคนดูมากก็ดีใจนะครับคนถูกใจดีใจถูกใจมากก็ดีใจคน ถูกใจน้อยก็เหี่ยวเหี่ยวแฟบๆหน่อยอะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยมาทบทวนกับตัวเองนะครับว่าเออเราต้องการจะ แค่ต้องการให้ใครสักคนผ่านมาเห็นแล้วก็นำประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาเนี่ยเอาไปใช้แล้วไปแก้ไขปัญหาของของเขาได้เราก็ดีใจแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ไม่ใช่เหรอ นะครับพอผมทำความเข้าใจกับตัวเองอย่างนี้เนี่ย ไอ้ความรู้สึก คาดหวังเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะครับ แต่ในระหว่างนี้มันก็จะมี ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปด้วยครับรู้สึกอยากทำปุ๊บ พอมันถูกใจน้อยเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกวันที่ผมไม่รู้สึกรู้สึกไม่อยากทำก็มีนะครับ แต่พอเรามาพูดทำความเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราก้าวข้ามผ่านในความรู้สึกนั้นมาได้นะครับ พอทีนี้เนี่ยมาสิบวันหลังนะครับ สิบวันสุดท้ายนะครับก็ มันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า ทั้งอยากทำและไม่อยากทำนะครับผสมปนเปกันไปแต่ตรงจุดเนี้ย ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือว่า เออเรารู้สึกว่าการพูดหน้ากล้องนะครับ เราพัฒนาขึ้น นะครับเราพูดได้เป็น ธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็น skill ที่ผม ต้องการจะพัฒนาตั้งแต่แรกนะครับเป็นความตั้งใจแต่แรก คือเราอยากจะพูดหน้ากล้องเนี่ยให้มันได้เหมือนธรรมชาติเหมือนที่เรา คุยกับเพื่อนเราคุยกับคนทั่วไปที่เราอธิบายในเรื่องที่เรามีความรู้ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับให้เพื่อน ที่อยู่ตรงหน้าเราฟังเนี่ยให้มันได้แบบเดียวกันเมื่อเราพูดหน้ากล้องนะครับซึ่ง skill เนี้ยมันก็พัฒนามากขึ้นนะครับ มันก็กลับกลายเป็นว่าเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเออคนดูเยอะหรือว่าดูน้อยไม่เป็นไรแล้วทีเนี้ยแต่ขอให้เราได้ทำเพราะเรายิ่งทำเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะ ไอ้ทักษะที่เราต้องการพัฒนาเนี่ยการพูดหน้ากล้องการสื่อสารให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนี่ย มันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้ผมก็เลย พอมาถึงจุดนี้ผมก็เลยเรื่องในความที่มันคนจะถูกใจน้อยเอ่อถูกใจน้อยถูกใจมากเนี่ยผมก็ เฉยๆละนะครับผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ละไม่ได้สนใจมากเท่ากับ สิบวันที่สองนะครับ ผมก็สนใจแค่ว่าเอออย่างน้อยเราก็ได้พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ตลอดระยะเวลาสามสิบเอ็ดวันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่มันมีประโยชน์มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงหลักการอีกนิดหนึ่งนะครับหลักการของช่องนี้ผมจะพูดต่อไปเมื่อวานผมไม่ได้พูดแล้วแหละแต่หลักการของช่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการมีสติในการกินการทำความเข้าใจตนเองทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็เครื่องมือจดบันทึกแคลอรี่อาหารนะครับ เทคนิคจดบันทึกแคลอรี่อาหารแล้วก็การออกกำลังกายแบบแรงต้านเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ข้อที่สี่หลักการข้อที่สี่เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยผมจะไม่ค่อยมาสาธิตในท่าออกกำลังกายมากเท่าไหร่นะครับก็จะมีแหละนานๆทีนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าช่องสุขภาพต่างๆเนี่ย ตามสื่อโซเชียลเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับก็เพื่อนๆถ้าอยากไปทำท่าไหนก็ลองไป search ดูได้คนที่เขาสอนเก่งๆนะครับคนที่เข้าใจเรื่อง anatomy ของร่างกายสรีระของร่างกายที่เขาอธิบายไว้เนี่ยเก่งกว่าผมเรียนมาโดยตรงเนี่ยก็เยอะแยะนะครับ ส่วนตัวผมเองในท่าออกกำลังกายเนี่ยผมก็ออกท่าซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรจนถึงขั้นที่ว่ามันหนักมากเท่าไหร่นะครับก็เอาถึง feel ประมาณที่ว่าเราทำไหวนะครับผมก็เลยจะไม่ค่อยได้มาโฟกัสเรื่องท่าออกกำลังกายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมเลยจะไปโฟกัสเรื่องมีสติในการกินนะครับแล้วก็ทำความทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็เทคนิคในการจดบันทึกแคลอรี่อาหารคือหลักๆจะเป็นเรื่องข้างในนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ข้างในในจิตใจของเราคือผมจะพูดเรื่องพวกนี้ประสบการณ์ที่ผมผ่านมาจากข้างในจิตใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายนะครับผมจะเอาประสบการณ์พวกนี้มาพูดเยอะ เพราะว่าประสบการณ์พวกนี้ ถึงแม้มันจะเป็นหัวข้อเดิมๆนะครับแต่ว่า การ ผมว่าการที่เราจะกว่าที่เราจะเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันต้องผ่านการฟังมากๆทำมากๆนะครับ ฝึกฝนมากๆมันจึงจะกลายมาเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นจิตวิญญาณเราเป็นประสบการณ์ของเราเป็นความเข้าใจของเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะพูดในหัวข้อหลักการเดิมๆนี่แหละครับแต่ว่าในการพูดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีอารมณ์สดใหม่นะครับมีความรู้สึกที่อยากพูด แล้วก็มันจะมี รายละเอียดบริบทที่มันต่างๆกันไปนะครับในแต่ละครั้งที่ผมพูดซึ่งมันมันก็เลยจะเหมือนเรื่องใหม่นะครับแล้วก็ทั้งรวมทั้งประสบการณ์การถ่ายทอดของผมที่มันพัฒนามากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้พูดได้ตรงจุดได้ตรงประเด็นทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งที่มาอยากจะมารีวิวในการเรียนรู้ของผมตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันที่ผ่านมาก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาเข้ากับเข้าคอนเทนต์นะครับการดูแลสุขภาพการออกกำลังกาย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ